ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้พาท่านมารับชมครับบรรยากาศสดๆครับพี่น้อง ณโรงเรียนวัด ณโรงเรียนบ้านหนองคูครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศสดๆเลยครับพี่น้อง คนก็หลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากมายครับพี่น้อง นะครับ กีฬาก็ กำลังมาแล้วครับพี่น้องกำลัง ซ้อม เพลงโชว์คืนนี้ครับพี่น้อง
ยับเอาออกมาลูกเสียง ในแม่สิไปทุ่งงานจะเข้าไปกวนออกเสียงให้ ป้าพี่น้องมาเต็มเลยบัดเอามันจังบ่ผู้มารุ่นสิอยู่ไส
ไฟบีมพี่น้อง ไฟบีมเพิ่มอีกทางละแปดตัวครับด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง
เตรียมเด้อพนักงานสังกะสีเฮาเว้ย มือออก มือแต่สังกะสีเขาเลยจะไปฮือกำแพงเฮียนเพิ่นออกดิ
เรื่องของซ้ายนี่ดนตรีเขาหลีเทียไปอาจารย์พ่นได้เองเนาะ อ่ะแล้ว อ่ะท่อนสุดท้ายล่ะอ่ะ เดี๋ยวหาเองหน่อย เขากลุ่มเลยเด้อผู้ใดว่าได้เขากลุ่มเด้อผู้ใดมาหอดจอดถึงผู้ใดฟังออนไลน์ในตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทยังทันนะครับ
ผู้ใดข่าวแล้วก็แซ่เด้อแซ่ไปหลายๆเด้อพี่น้องเด้อแซ่ลงหน้าเฟซหน้าไล่ไปพุ่นเอิ้นกันมาหลายๆ
น้องบ่ห่างบ่ไรลางแม่นพี่ชายตายเป็นผีไอ้กะสีขาตายเป็นหมาไอ้กะสีคนเชือดให้คนน่ะฟังได้ง่ายแน่เด้อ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 แน่
มาฟังน้องแบนโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเออ
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับกำลังซ้อมโซ่ใหม่ครับ ฉากใหม่เพลงใหม่ครับพี่น้อง ฉากทำขึ้นมา กำลัง นี่ครับ บรรยากาศสดๆ คนกำลังทยอยเข้ มาหลายครับพี่น้อง มีไลฟ์สดเราอาจจะ มื้อนี้เราอาจจะได้ลงช่วงสายๆครับพี่น้อง แต่ตัวนี้น่าจะทันอยู่ครับพี่น้องบ่น่าจะอันนี้ บ่น่าจะมีปัญหาหยังครับพี่น้อง ลงเป็นคลิปน่าจะได้สักคลิปครับพี่น้อง ลงให้พี่น้องเบิ่งครับ หลังจากนี้ไปก็จะเป็นมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องเก้าหลังเก้าโมงเช้าไปแล้วครับพี่น้อง จั่งสิได้ลงให้พี่น้องได้รับชมครับ จากผู้คนเต็มเลยนะพี่น้องหน้าเวทีครับ บรรยากาศสดๆณขณะนี้ครับน้องธิดาก็อยู่ด้านบนครับกับพ่อโจ ม่วนกันดีดีพี่น้อง
โอ้ละนอความหักตอนนี้ มันสิสำคัญเพียงบ่มีหยัง ความเจ็บร้าวในใจมันก็หนัก ถึงอ้ายก็ซ้ำยังเขานั้นบ่สู้ ไอ้ของเขาตอนหน้าเขาก็ห่วงเป็นธรรมดาก็เคยหักเมาหักยังบ่ สวง ขอทบทวนทุกอย่างที่เฮ็ดไปที่ไว้ใจเจ้า หลาย เขาบ่อาจย้อนเวลาได้เพื่อไปแก้ไขอิหยังก็เลยเลือกใจหมอลำให้หาทั้งทั้งที่เสียไปบอกเลยบ่เคยเสียดายช่วงเวลาที่มีความหมายเฮาคนที่ใจฮักผู้ใดก็ฮักแท้บ่อยากสิเสียใจห้องให้ก็ห้องออกไปมันบ่ได้อิหยังก็เลยมาห้องหมอลำใส่ให้ลืมรักที่ชอบจากทอดขอไว้อะไรซ้ำนี้ละเด้อขอโทษที่เธอ ห้องให้ฟังตอนที่คิดฮอดเธอ ฝันยังเธอหัวมาให้เวลาลอยลอยไปนี่คือสองคือหอดคนเดียวใจเจ้าเที่ยวเวลาใจมาเกี่ยวก็จะเขาคนเดียวลงยินเขาเบาแต่บอกเขาบ่ขึ้นทั้งใจตัวไอ้ก็ยังสองผู้คอยสั่งลืมหัก
เป็นบรรยากาศสดๆจานเที่ยว เที่ยวสวัสดีครับ <laughs> ทยอยมาแล้วพี่น้อง เริ่มมาหลายแล้วเด้ครับ ไก่อะ เต็มที่ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ